สำหรับชุดนี้นะครับไปตำบลโคกไม้ลายนะครับอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีของพี่คณิษฐานะครับพี่แกสั่งเป็นชุด ถ่านฟืนนะครับถ่านฟืนใช้กันได้นะครับ ส่วนด้านขวานี้เป็นหัวแก๊สนะครับเป็นแก๊สนะครับเรายังไม่ได้ติดตั้งแก๊สนะครับสีเราเพิ่งเสร็จนะครับพรุ่งนี้ก็เตรียมติดตั้งแก๊สให้พี่เขานะครับแล้วก็เตรียมจัดส่งปราจีนบุรีนะครับ พี่เขาสั่งไว้2หัวขนาดใหญ่นะครับ ถ่านฟืนและแก๊สชุดนี้นะครับ 9,700 บาทนะครับส่วนฐานไม่ใช่ฐานเหล็กอย่างนั้นนะครับฐานคือตัวนี้ นะครับฐานคือตัวนี้เลยนะครับวางซ้อนกันได้เลยนะครับฐานเหล็กนั้นเอาไว้สำหรับขึ้นชิ้นงานนะครับ ของพี่ขนาดใหญ่จะมีความยาวจากซ้ายไปขวายาว112เซนนะครับกว้าง55สูง65เซนนะครับความสูงเนี่ยถึงท็อปกระเบื้องเลยนะครับความสูงเหมาะกับคนไทยนะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นสีคลาสสิกนะครับเลียนแบบสีเครื่องปั้นดินเผาตัวนี้นะครับสีนี้สวยมากนะครับเป็นธรรมชาติมากท่านใดที่สนใจงานเอกนะครับเข้าชมได้ที่เพจคลาสสิกอังโลหรือ member add ไลน์ 0823459597 นะครับต้องการงานสวยๆนะครับทักถามเอกได้เลยนะครับต้องการงานคลาสสิกนะครับก็เอกเตาจีนเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณ นะครับ FC แล้วก็ลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับที่ไว้ใจในผลงานของเอกและที่สนใจผลงานของเอกนะครับสวัสดีครับ